สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ เราไปต่อที่ราศีธนูธาตุไฟ เดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนนะคะ ราศีสุดท้ายแล้วค่ะ ที่อยุ้ยลงคลิปมากมายนี้ก็ แข่งเรือแข่งพายนะคะ เพื่อ สร้างรายได้ก็ สำเร็จแล้ว ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกและที่แวะเวียนเข้ามานะคะ สนับสนุนค่ะ อย่าลืมนะคะ มีโฆษณาเข้ามาก็อย่ากดสคริปต์นะคะ หรือจะ ถ้า โฆษณาเยอะรบกวนก็ พรีเมียมมีนะคะ ตอนนี้ออยก็ ครบสร้างรายได้ในแต่ละเดือนแล้ว ขอบคุณมากมายค่ะ ที่ทำไป คลิปมากมายนี้ ทำมากทำเยอะทำเอง ก็สำเร็จค่ะ ขอบคุณที่สนับสนุนนะคะ สร้างงานสร้างรายได้ก็ เพื่อนๆ เป็นแรงเชียร์สนับสนุนกันต่อไปค่ะ เป็นกำลังใจกันค่ะ คนโสด คนมีคู่และคนมีประเด็นนะคะ ไม่มีอะไรในชีวิตที่เร่งด่วนมากไปกว่าการดูแลจิตใจร่างกายและจิตวิญญาณของตัวเราเองนะคะ คนโสดนี่นะ เป็นตัวแทนของดาวเนปจูนนะคะ ภาพฝัน มายา The Hermit ดาวเกตนะคะ สองดาวนี้ดาวเกต ท่านฤาษีค่ะฤาษีบำเพ็ญตบะความเพียรนะคะ ดาวเกตกระตุ้นนะคะอยู่ในเรือนอาทิตย์ยกยศศักดิ์อัครฐานนะสุภะดีงามนะคะ ดาวอาทิตย์ไปอยู่ในเรือนอริแก้ไขปัญหาได้ มียานสัมผัสค่ะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแคล้วคลาดนะกับลาภผลได้มานะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพามาให้ยิ่ง มันเพียรภาวนาถือศีลปฏิบัติธรรมนะ ยิ่งได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะไม่คาดฝันนะคะ อดทนได้เสียสละได้นะคนโสดอดทนทั้งที่ได้ดีแน่นอนนะเป็นผู้เสียสละนะคะ ทำ ผ่านร้อนหนาวมาเยอะนะคะ ทำอะไรมาเยอะแยะเลย ลงทุนแล้วค่ะทุนเจ๊งก็ผ่านมาแล้วมาถ่ายทอดให้ญาติมิตรได้รู้สิ่งที่เราดิ้นรนไขว่คว้ากิเลสตัณหาไม่ใช่แล้วค่ะสุขทุกข์รวยจนนั้นมาบอกให้ญาติมิตร ส่วนใหญ่แล้วเป็นแม่แม่สตรีทั้งหลายนะคะ ชาวธนูคนโสดนี้บำเพ็ญตบะความเพียรนะคะ การงานนี้ก็ได้มรดกสืบทอดของเก่าของแก่ของโบราณนะคะก็นำพาให้การ ลงทุนของคนโสดนี้ได้ลาปฏิวัติปฏิรูปเปลี่ยนแปลงโครงการนี้ ได้ทำสำเร็จนะคะทำมายาวนานนะต่อเนื่องออกไปนะฝันเป็นจริงนะคะได้ทำงาน ปิดทองหลังพระนะคะงานที่ ปิดจ็อบแล้วไม่ไม่มีคดีความกับใครนะคะ งานโครงการศึกษาใฝ่รู้ไม่สิ้นสุดนะไม่มีอะไรที่รู้มากรู้เยอะนะคะยังต้องเรียนรู้ต่อไปนักวิชาการความรู้ ชอบ ปลีกตัวห่างจากความวุ่นวายบำเพ็ญตบะความเพียรนะคะถือศีลปฏิบัติธรรมภาวนา คนอดทนเสียสละนะคะเป็นคน ที่ลงมือทำตามคิดฝันนะยินดีรับใช้เป็นผู้ให้มีสองบุคลิกเลยนะคะได้ทำการงานการค้าเปิดตัวสู่โลกภายนอกงานโฆษณาประชาสัมพันธ์ต่างแดนต่างถิ่นนะมีทั้งความนุ่มนวลอ่อนโยนเป็นผู้ให้และมีความ เป็นผู้มีเกียรติยิ่งในเกียรติและศักดิ์ศรีค่าได้ยามไม่ได้นะคะเกี่ยวข้องกับแม่ๆค่ะอันนี้คนโสดไม่ได้ลงจากคานเพราะว่าเป็นผู้ ทรงศีลไปแล้วนะคะค้นพบตัวตนของตนเองแล้วค่ะมีจิตวิญญาณที่เข้มแข็งยินดีที่จะช่วยเหลือให้ผู้คนได้พ้นจากความทุกข์ ค้นหาเหตุของความดับทุกข์ได้ก็ด้วยความเพียร มาบอกให้ญาติมิตรได้รู้ค่ะบางสิ่งบางอย่างเราก็ต้อง ชีวิตนี้ก็ปล่อยให้ว่างบ้างก็ได้ เป็นบาปเป็นบุญก็ได้ ท่านเคยจัดการอย่างไร และจัดต่อไปตามใจท่านเอาที่สบายใจดูหนังก็ดูคนเดียวไม่มีใครมาเอี่ยวนะคะมีความสุข โสดสมถะสันโดษนะคะ คนโสด ปล่อยวางแล้วค่ะไม่ยึดมั่นถือมั่น เป็นคนที่มีสุขภาพจิต สูงนะมีโรคส่วนตัวสูงนะคะ มีความ เข้มแข็งทางกายจิตและวิญญาณนะอันนี้ทำการค้างานทางด้านวิชาความรู้งานทางด้านสุขภาพดีแตกฉานในงานเฉพาะด้านนะ ฝันเป็นจริงสำเร็จแล้วค่ะ คนมีคู่นี่ก็ คู่ทางไกลนะคะ ได้พบคนไกลค่ะการเงิน นี้นะคะ ชาว ธนูนะคะการเงินการงานการสังคมการลงทุนนี้สำเร็จแล้ว ติดต่อค้าขายเริ่มต้น อย่างก้าวในแต่ละวันนี้โฆษณาสื่อประชาสัมพันธ์ออนไลน์ต่างประเทศนะคะงาน Import Export ขยายผลงานกระจรกระจายออกไปก็ สุขทุกข์รวยจนมีหรือไม่มี การงานเปลี่ยนแปลงไป ก็ ใช้สติปัญญาความรู้ความสามารถงานออนไลน์ค่ะ ได้ติดต่อค้าขายแล้วขยายผลการงานขจรกระจายไปก็มีโอกาสมีรถสักคันบ้านสักหลังด้วยการเงินของตนเองที่เข้มแข็งนะในรอบ สามสิบ ปีหมุนเวียนมานะคะ ในการงานที่ทำมาตั้งแต่ปางก่อนนะคะ อันนี้ก็ได้พบกับคู่ก็ คู่ทางไกลนะคะขาดการติดต่อกันค่ะ ชาว ธนูนะผู้มีปัญญาความรู้ความสามารถอยู่เป็นโสดลำพังก็อยู่ได้มีครบทุกอย่างแล้วการศึกษาดีความรู้ดีการเงินมีพลังจับจ่ายอยู่ในแวดวงสังคม การงาน ขยายผลออกไปมีรถมีบ้านแล้วโครงการนี้ก็ได้มาจากการเงิน ก้อนโตนะหมุนมานะเพื่อให้ ได้พบกับ การงาน การงานนี้ขยายผลออกไปได้มา ตั้งแต่ปางก่อนนะคะ ภายใต้พรหมลิขิต นะที่เสียไปก็หมุนกลับคืนมานะคะมีอสังหาริมทรัพย์บ้านเรือนโรงเรือนโรงงานมีโอกาส สร้างงานใน หลักแหล่งที่อยู่อาศัยของตนเองนะคะ โชคดีมาเยือนของชาว คนมีคู่นะแต่คู่นี้ คนทางไกลค่ะขาดการติดต่อกัน นะ ก็เขามาส่องชาวธนูนะคะธนูก็มุ่งไปที่การงานการเริ่มต้นแต่ละวันนี้อยู่ที่ การเงินที่มั่นคงเข้มแข็งเป็นโครงการการลงทุนในหลักแหล่งอสังหาริมทรัพย์นะคะถ้าพบเจอหลักแหล่งอสังหาที่ใดก็ ซื้อเอาไว้เก็งกำไรนะคะสุขทุกข์รวยจนนะมีความหวังกำลังใจแล้วนะคะไม่ปล่อยให้ไปเป็นตามยถากรรมค่ะ ก็มี ลาภผลมีมรดก ตกทอดในหลักแหล่งที่อยู่อาศัยการเดินทางชีวิตนี้ก็ทำให้ได้ พบกับ การหมดอุปสรรคปัญหานะการงาน หมุนเข้ามาเยอะค่ะหมุนกองล้อด้วยมือเราชาวธนูค่ะ ชีวิตเป็นของเราไม่ใช่ของใครใช้ชีวิตของตัวตนตนเองแล้วค่ะทั้งคนโสดและคนมีคู่ไม่แคร์ความคิดของคนอื่นนะคะปล่อยวางค่ะ หมุนกองล้อไปวัฏจักรหมุนมาตามวันเวลาแล้วนะคะ ได้เปลี่ยนแปลงกำลังหมุนไปสู่ความโชคดีค่ะ พร้อมกับ มีชื่อเสียงทั้งคนโสด มีความเชี่ยวชาญแตกฉานในงานเฉพาะด้านค่ะงานวิชาการความรู้ นะ สำเร็จค่ะอันนี้ก็คนมี ประเด็นคนมีประเด็นนี้ จะมีประเด็นก็เป็นคนโสดอยู่สันโดษนะคะ นะ เพราะว่าด้วยผลบุญทำเก่า บุญเก่าปลูกเพาะเมล็ดพืชพันธุ์อะไรไว้ก็ได้อย่างนั้นนะคะ เนี่ยอันนี้ก็คน ลืมบอกไป คนมีคู่นะการเงินกับเสาก้อนโตเลยในเรือนการงานการสังคมเป็นโครงการสำเร็จมีโอกาสซื้อรถหลักทรัพย์บ้านที่ดินหมุนกองล้อไปงานอสังหาริมทรัพย์นะคะมั่นคงกับหลักแหล่งที่ทำกินค่ะ มีสติปัญญาความรู้ดีค่ะคนมีประเด็นนี้ก็ The Star นี่ก็ การงานการสังคมดาวราหูนะการเงินก้อนโตค่ะการงานการสังคม งานการสื่อสารราหูไปอยู่ในเรือนปุตตะนะเป็นโครงการที่ได้ทำงานทางการค้า ทางไกลงานออนไลน์นะคะงานอยู่ อยู่เบื้องหลังงาน work from home ค่ะ เป็นคนอยู่กับเย่าเฝ้ากับเรือนนะคะก็มีความสุขมีอุดมคตินะคะ ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงนะ การงานลงตัวเฉลิมฉลองทำมายาวนานลงตัวแล้ว balance ค่ะฉลองความสำเร็จพร้อมกับมีชื่อเสียง มีการงานโครงการนี้เตรียมพร้อมกับโอกาสเสมอนะคะไม่ต้องรอให้อะไรสมบูรณ์แบบโอกาสมาถึงก็คว้านะคะ เทวดามาเป่าแต่ส่งข่าวให้รู้รวยแล้วค่ะมีการเงินมั่นคงเก็บออมนะคะจากบุตรหลานบริวารเป็นคน มีดวงตาเห็นธรรมนะคะ ได้ทำการงานทางไกลนะคะ ผ่านพ้น อุปสรรคโครงการนี้งานทางด้านวิชาการความรู้ค่ะ สิ่งที่ได้หรือไม่ได้นั้นก็เป็นเรื่องของ ผลบุญธรรมกรรมเก่าอันนี้ได้จาก การงานบุญงานกุศลงานการสังคมแล้วก็การเงินรายได้จาก งานบุญนะเป็นครูบาอาจารย์ที่ดีค่ะ อันนี้ก็คนมีประเด็นอยู่โสดลำพังสันโดษเป็นเพราะ เลือกได้ค่ะ ความฝันนะคะความฝัน เป็นจริงค่ะ ได้ มีหลักแหล่งที่อยู่อาศัยการเปลี่ยนแปลงนี้มีมรดกสืบทอด งานบุญงานกุศลดวงตาเห็นธรรมมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเป็นคนชอบถือศีลปฏิบัติธรรมนะ เป็นคู่มีศีลค่ะของชาวธนู คน ทั้งสามสถานะเลยนะคะ Forgiveness นะคะเป็นผู้เข้มแข็งนะคะคนที่เข้มแข็งตอนนั้นคือหน้าที่ที่จะให้อโหสิกรรมให้อภัยคนอื่นค่ะ การให้อภัยคนอื่นคือเรานั่นแหละ ได้พบกับความสุขก่อนใครเขาเลยนะคะ นะดวงตาเห็นธรรมให้อโหสิแล้วนะคะ ได้อโหสิกับญาติมิตรพี่น้องแล้ว abundant อาหารการกินอุดมสมบูรณ์ค่ะ ยิ่งเอายิ่งอดยิ่งสละให้หมด ยิ่งให้ยิ่งได้ release อโหสิกรรม let it go กับสิ่งเก่าๆนะคะ แผ้วถางอุปสรรคที่มาขวางทาง ความฝันเป็นจริงนะคะ เวลาไม่เคยหยุดไหลแม้แต่วินาทีเดียว เวลาล่วงไปทำความฝันให้เป็นจริงแล้วนะ แล้วก็ทำต่อเนื่องต่อไปค่ะ โชคดีค่ะ